อาคารสี่เหลี่ยมขนาดกระทัดรัด ติดกระจกใสรอบด้าน ดูโดดเด่นสะดุดตาหาได้ง่าย Espresso Gallery ร้านกาแฟดีไซน์ใหม่ ที่ตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าวพหลโยธิน ที่ประยุกต์มาจากเซลล์ออฟฟิศ ภายในดูอบอุ่นเบาสบาย เพราะใช้ไม้สนมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวอาคาร นอกจากดีไซน์ของตัวร้านแล้ว เจ้าของร้านยังให้ความใส่ใจในการคัดสรรกาแฟดีๆ มาให้ลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติ ที่ตอกย้ำถึงคุณภาพอย่างแท้จริง หรือจะเพิ่มความอร่อยด้วยเบเกอรี่ ที่นี่ก็มีให้เลือกสรรกันอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีอาหารที่ดึงดูดทั้งหน้าตาและรสชาติ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์และความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบ หนึ่งในเรื่องราวดีๆจากนิตยสาร Life and Home